สวัสดีครับ ในส่วนของโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ โดยความต้องการของผู้ร่วมเรียนรู้นะครับ วันนี้ทางศูนย์นะครับวิวัฒน์การศึกษาสำนักการศึกษาเทศบาลนครนะครับร่วมกับทางภาคีเครือข่ายที่ทำงานโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับ นี่วันนี้ครับแล้วก็จะมาเจอน้องอีกคนหนึ่งซึ่ง จะเข้ามาสู่ในโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพเหมือนกันครับ แต่ว่าน้องสนใจทางด้านเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรช่าง ยนต์เล็กนะครับที่จะมาเรียนในหลักสูตรระยะสั้นรวมถึงได้รับใบประกาศนียบัตรในหลักสูตรด้วย แล้วก็ทุนประกอบอาชีพให้อีกนะครับ ขอถาม ก่อนเลยชื่อนามสกุลนะครับ ไม่เป็นไรเอาชื่อเล่นละกันนะครับชื่อเล่นชื่อ
ลีโอครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
ลีโอครับลีโอ อยู่ในส่วนของการศึกษามาแล้วก็ออกจากระบบการศึกษานะครับ ตอนนี้ จบสูงสุดนะครับที่ออกจากระบบการศึกษาไปได้วุฒิ
ม ได้วุฒิมสามครับ
มสามอ่านะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเลยนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
สิบหกครับ
สิบหกเนอะอายุสิบหกนะครับอ่า อันดับแรกเลย นะครับ ลีโอ ขออนุญาตคำถามไหนตอบได้หรือคำถามไหนรู้สึกไม่เต็มใจตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ผู้ปกครอง ตอนนี้อยู่หรือยังไงครับ
ก็เสียชีวิตแล้วครับ
พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ เ, เสียชีวิตไปตั้งแต่ ลีโอตอนอายุ
ประมาณ พ่อ พ่อผมเสียตอนผมอายุประมาณสิบสองครับ
แล้วคุณแม่ครับ
แล้วแม่เสียตอนประมาณผมแปดขวบครับ
แปดขวบนะครับ ในส่วนหนึ่งครับที่ ครู ครูกุ้งนะครับ อยากจะถามลีโอว่า รู้สึกยังไงครับที่ เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับ ตัวคนเดียว รวมถึงที่จะต้องอยู่กับสังคมที่อยู่ในในเมืองใหญ่อย่างโคราชด้วยนะนะแล้วเราก็จะต้องเจอสังคมที่หลากหลายนะ เจอคนมากมายใช่ไหมครับลีโอครับ ถ้าครูอยากจะทำคำถามที่ถ้าเต็มใจตอบตอบนะนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของลีโอที่ผ่านมาตั้งแต่พ่อแม่เสียตั้งแต่อายุสิบสิบสองเนี่ยนะครับ เราอยู่ยังไง
ก็ ใช้ชีวิตเหมือนเร่ร่อนนะครับ ก็ ขอข้าวเขากินวันๆ
แล้ว รู้สึกว่า ชีวิตเราตอน ที่เราแบบสูญเสียพ่อแม่ไปแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนมาเนี่ย เรารู้สึกว่า เหมือนยังไม่มีเป้าหมายชีวิตอะไรเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้า มีโอกาสที่จะ พูดถึงเรื่องการศึกษาเรียนเนี่ยลีโอลีโอคิดถึงเรื่องการเรียนแบบไหน
ก็เรียนแบบ เรียนพวกช่างยนต์แล้วก็เอามาทำงานเงี้ยครับ
เป็นการเรียนที่ไม่ได้กลับไปเรียนในระบบแบบยาวๆอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
ลีโอคิดอย่างนั้นใช่ไหมว่าน่าจะเหมาะกับลีโอใช่ไหมครับ ครูมีคำถามนะครับ อยู่ หลายคำถามเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้ลีโอตอบเนอะนะฮะ ถ้าลีโอรู้สึกเครียด นะครับ ลีโอมักจะนึกถึงใครครับ
พ่อกับแม่ครับ
ทั้งที่คุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้วทำไมลีโอยังนึกถึง
ก็นึกถึงคำที่พ่อกับแม่สอนครับ ว่าถ้าเกิดมีอะไรก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ
นี่คือสิ่งที่ เวลามีปัญหาอะไรก็นึกถึงคำนี้ก่อนเลย
ครับ
อย่าคิดมาก
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าลีโอต้องอยู่คนเดียว นะครับ อยู่คนเดียว นะทุกวันนี้ก็เอาละลีโออยู่คนเดียวอยู่แล้วล่ะนะครับเอ่อ ตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วครับ ก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติครับ เหมือนคนทั่วไป
แรกๆเลย
ถ้าแรก ๆ ก็ รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวครับ ไม่
จะไปทางไหนใช่ไหมจะไปจะไปหาใครจะไปทางไหนจะไปซ้ายไปขวาที่อยู่ก็ไม่มีใช่ไหมพูดถึงในใจเลยนะ
ครับ
มีคนดูถูกอ่ะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ลีโอในพูดในเชิงแบบไม่ดีในเชิงลบอ่ะเนอะ ถ้าลีโอได้รับคำพูดพวกเนี้ยนะครับ ลีโอจะทำยังไง
เดินหนีครับ
ถ้าลีโอสามารถเปลี่ยนแปลง บางอย่างได้ในชีวิต นะครับ และ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยเลือกได้ข้อเดียวลูกถ้าอยากเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต
ก็ อยากมีงานทำครับ
อยากมีงานทำทำไมถึงอยากมีงานทำเพราะ
ครับ ว่าได้หาเงินมา
สำคัญเลยนะ
เช่าห้องนอน ใช่ครับ
อ่าสำคัญคือเงินแหละใช่ไหมครับไม่มีเงินก็ไม่รู้จะไปทางไหนไม่มีงานก็ไม่รู้จะทำยังไงจะได้เงิน
ใช่
ดังนั้นการที่จะไปถึงเงินถึงงานได้เรียนสำคัญไหม
สำคัญครับ
ดังนั้นอย่างถ้าเราได้เลือกเรียนช่างยนต์เล็กเนี่ยซ่อมเราสามารถทำอะไรได้เยอะเลย
ครับ
แล้วก็ได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยใช่ไหมได้ทุนมาแล้วก็สานต่ออะไรได้หลายอย่างนะครับ ข้อต่อไปครับ ถ้าลีโอมีแฟน ลีโออยากมีแฟน แบบไหนอะ
ก็ อยากมีแบบคนที่ยอมรับตัวตนเราได้ครับ
เวลาทำผิดพลาดในชีวิตลูก ลีโอ จะทำอย่างไร ครูมีคำถามสอง ตัวเลือก หนึ่งหนีสอง ไปหาคนช่วย เป็นเหตุการณ์ที่แบบเอ้ยรุนแรงสำหรับเราถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตลีโอจะหนี หรือไปหาใครครับ
ก็ไปหา คนช่วยครับ
ไม่หนีนะ
ไม่หนีครับ
ทำไมถึงไม่หนีคิดว่าตัวเองไม่หนีถ้ามีเกิดปัญหา
ก็ ถ้าหนีก็อาจจะโดนหนักขึ้น
โอเค เพื่อนสำคัญ มากแค่ไหนกับลีโอ
ก็สำคัญมาก
ครูเข้าใจครูเข้าใจครับเพราะว่า อยู่คนเดียว
ใช่
แล้วเราไม่มีใครเลยนะครับเห็นคนอื่นอาจจะ อยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับอาจมีที่ปรึกษาอย่างบ้านน้องมุกหรือบ้านใครๆเขาก็จะมีครอบครัวที่เขาแบบเออคุยได้แต่เราอยู่คนเดียวดังนั้นสิ่งที่เรายึดมั่นในใจแล้วเราไปหาเขาได้ก็คือเพื่อนแหละนะครับแต่เพื่อนที่จะไปหานั้นคงจะต้องเป็นเพื่อนที่เราคัดก่อนนะ
ครับ
ถ้าเราไปหาเพื่อนที่ ไปทางที่มันไปเชิงเทาๆดำๆออกไปทางแบบ ทำให้เราจะต้องโดนพิพากษาตัดสินหรือทำผิดกฎหมายอันเนี้ยนะตรงนี้คืออย่างหนึ่งคือการเลือกคบเพื่อนนะครับแต่ซึ่งครูเชื่อว่าลีโอผ่านมาจุดๆหนึ่งแล้วล่ะนะครับที่จะต้อง สังเคราะห์ได้ว่าใครดีไม่ดีกับลีโอใช่ไหมครับ
ใช่
ใครมาดีใครมาร้ายไอ้นี่มาแบบไหนใช่ไหมครับลีโอมองออกไหม
ออกครับ
เอาออกเนื้อะเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว มีภูมิคุ้มกันในตัวเองในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ เอิ่มลีโอครับ พูดถึงกลับมาถึง การที่เรา ขาดการเรียนไป แน่นอนก็คือว่า ด้วยระยะเวลาหลายปีด้วยเนอะนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับมานะครับแล้วเรียนนะฮะอย่างที่ลีโอตั้งใจไว้ที่อยากจะวิชาวิชาชีพระยะสั้นแล้วก็อยากจะเรียนแบบที่มันเป็น part วิชาชีพแบบยืดหยุ่นแบบเนี้ยนะครับลีโอว่าดีไหม
ดีครับ
ดีนะ
ครับ
แล้วก็มันสามารถที่จะ ทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ใช่ไหมครับโอเคเอ่อนี่แหละครับ เด็กที่ ผ่าน กระบวนการที่เรียกว่าอยู่ตัวคนเดียวมาโดยระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาจะเติบโตมาสู่ในวัยวัย ทำงานนะครับแล้วมีครอบครัวในอนาคตการดิ้นรนการที่เราจะต้อง อยู่กับสังคมอยู่กับคนที่หลากหลายในสังคมกับตัวคนเดียวที่เขาอาศัยอยู่นะครับแล้วก็เขาต้องดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะบางอย่างที่เขาจะต้องไปเจอเผชิญกับทุกวันเด็กบางคนอาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันเท่ากับลีโอนะครับแต่ลีโอสามารถสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองของเขาผลิตภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองของเขารู้ว่าคนไหนดีไม่ดีนะครับว่าสิ่งไหนที่ควรจะเดินไปสิ่งไหนที่ควรจะถอยห่างบางอย่างถ้าพลาดไปปุ๊บมันอาจจะหลุดไป ใช่ไหมหลุดเข้าไปไหนละบางทีโตมาปุ๊บมันเข้าสถานพินิจไม่ได้แล้วไปอยู่เรือนจำเนี่ยก็ ไม่อยากให้ ชีวิตที่จะต้องเติบโตมาแล้วถูก บังคับอยู่ในการ กักกันแบบนั้นใช่ไหมครับดังนั้นเราเห็นว่าลีโอก็เห็นคนมาหลายคนละใช่ไหมครับที่เข้าไปอยู่ในพวกเรือนจำอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลีโอคิดยังไง ที่เขาได้ตัดสินใจแล้วทำแบบอย่างนั้นไปเนี่ยผิดกฎหมายหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วตัวเองต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ก็ ผมคิดว่าถ้าที่เขาทำไปเขาก็อาจจะแบบไม่มีเงิน ไม่มีเงินใช้หรือว่าเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะเลือกสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำ
ถ้าสรุปก็คือเขาขาดสติใช่ไหมครับ ก่อนที่ยังคิดก่อนที่จะทำอะไร บางทีทำไปปุ๊บเนี่ย มันแก้กลับไม่ได้ใช่ไหมลีโอ อยากจะให้ลีโอในฐานะโอ้ผมดีใจครับที่ได้มาพูดคุยกับลีโอ ฝากอะไรหน่อย ถึงคนที่เขามีครอบครัวที่พร้อม แล้วเขาเอ่อตอนเนี้ยยังแบบไม่มองทิศทางตัวเองไม่ได้เลย รวมถึงยังไม่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเลย ซึ่งลีโอเนี่ยมีเต็มตัวอยู่แล้วคิดว่าผ่านทุกคนมาไม่ใช่ช่วงวัยของลีโออย่างเดียวนะครับลีโอผ่านแม้กระทั่งอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเขาจะต้องเจอทั้งผู้ใหญ่ที่มาแบบไหนทำแบบไหน เจอในรุ่นเดียวกันที่มีลักษณะเป็นพฤติกรรมแบบไหนนิสัยแบบไหน ผ่านมาหมดแล้ว ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยดีกว่า ที่วันนี้ดีใจที่มาคุยกับลีโอด้วย ฝากน้องๆด้วยนะครับเนาะอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรื่องแรกเลยการเรียน
ครับ ก็ใครที่ยังเรียนอยู่ก็ขอเรียนให้จบนะครับ แล้วก็ให้หางานทำดีกว่ามาใช้ชีวิตเร่ร่อนเหมือนผมครับ